คาถานะจังงัง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Avāgabhaso piti i. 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 คาถานะจังงัง คาถานี้ ถ้าเข้าผจญภยันตราย ท่ามกลางศัตรู หรือในสมรภูมิ สนามรบ ให้ภาวนาคาถาบทนี้ ข้าศึกศัตรู หมู่ปัญจามิตรเห็นหน้าเรา จังงังหมด มิสามารถกระทำร้ายเราได้เด็ดขาด คาถานะจังงัง วิเศษขลังมากแล